สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ผมได้ YAMAHA Y แปดสิบ คันนี้มาหนึ่งคันครับ ในราคา สามพัน บาท ก็กะว่าจะเอามาทำเป็น รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า อีกครับ คันนี้วางแผนเอาไว้ว่าจะใช้ Hub motor ขนาดสัก สามพัน ถึง ห้าพัน วัตต์นะครับ ใช้ Battery เจ็ดสิบสอง โวลต์ เพื่อที่จะ ให้สามารถขึ้นเขา ขึ้นอะไรได้สบายๆครับ เพราะดูน้ำหนักรถแล้วไม่มากนะครับ มันหนักกับที่น้ำหนักของ Battery กับน้ำหนักของของ Hub motor ครับ คันนี้ วางแผนว่าจะไม่ ทำที่ใส่ Battery เพิ่มเติมอะไรทั้งสิ้นครับ ให้เห็นข้างนอกเนี่ย เป็นเฉพาะโครงรถเดิมๆครับ จะซ่อน Battery เอาไว้ในโครงรถทั้งหมดเลยครับ เอ่อ แล้วก็ที่เบาะนั่ง ก็จะ ดีไซน์ให้สามารถไว้ Battery ได้ด้วยครับ เอ่อ ส่วนโช้คหน้านะครับ โช้คหลังก็เปลี่ยนนะครับ เป็นกระบอก สวิงอาร์มนะครับ ก็จะ เสริมให้ยาวไปอีก สองนิ้วครับ เปลี่ยนเป็นของอลูมิเนียมนะครับ ตั้งใจว่าน่าจะใช้ของ Honda Wave ร้อย น่าจะเอามาใช้แทนกันได้ครับ ถ้ามันขาดเหลืออะไรเดี๋ยวก็ค่อยกลึง ช่วยนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ส่วนยางก็คิดว่าจะใช้ยางใหญ่นะครับ เป็นลายวิบาก จะได้ดูดุดุขึ้นครับ ถังน้ำมันตรงนี้ก็จะเจาะครับ เจาะไว้ motor controller นะครับ ตรงนี้ก็นี่นะฮะว่าจะใส่ Battery เอาไว้ข้างในครับ ที่ที่โครงด้านหน้าตรงนี้ฮะ จะใส่ไว้ข้างใน เพราะว่าเมื่อพลิกจากด้านล่างดูแล้วนะครับมีรูที่สามารถใส่ได้สบายๆครับ แล้วแค่แค่ทำฝาปิดเท่านั้นแหละครับ ขอบล้อก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นขอบล้อดำนะครับ ด้านหน้าก็เช่นกันครับ เป็นขอบล้อสีดำนะครับ ส่วน ด้านหน้านี้เอาออกทั้งหมดฮะ ไฟก็เป็นใช้โคมไฟกลมๆนะครับ โคมไฟกลมคล้ายๆของฮาร์เลย์อย่างนั้นแหละครับ แฮนด์นี่ก็เปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่เป็นแฮนด์รุ่นใหม่นะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวไฟหลังนะครับก็ เปลี่ยนทั้งหมดครับเปลี่ยนทั้งหมด ตัวเครื่องก็เอาออกนะครับ ก็ค่อยทำฝาปิดที่ที่ด้านเครื่องตรงนี้ครับ นี่แหละครับสภาพที่เวลาแกะออกมาแต่ละชิ้นแล้วนะครับก็ตั้งระเกะระกะอยู่ อยู่ตอนอย่างนี้แหละครับ แยกส่วน หน้าไปส่วนเครื่องไปส่วนของเฟรมไปนะครับส่วนด้านหลังก็แยกออกไปนะครับ ส่วนที่จะจะใช้ได้จริงๆนะครับก็คือส่วนของเฟรมนะครับกับ ถังน้ำมันนะครับ ส่วนอื่นก็ไม่ได้ใช้อะไรครับ เบาะก็ดีไซน์ใหม่ไม่ได้ใช้สวิงอาร์มก็ไม่ได้ใช้โช้คก็ไม่ได้ใช้ครับ นี่แหละครับที่ใช้ได้คือเห็นชัดๆคือ เฟรมนะครับกับถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันก็อย่างที่ เรียนกับเพื่อนๆนะครับว่าจะไปเจาะใส่ motor controller นะครับเอาไว้ในถังเลยนะครับเพื่อ กัน กันน้ำกันฝนอะไรนะครับเจาะเหมือนที่ผมเคยเจาะของ Honda Wave นะครับ เอ่อก็ เป็นเป็นความฝันนะครับเพราะว่าไปเห็นคันนี้แหละครับคันตามตามรูปนี่แหละครับ ของฝรั่งแต่เขาทำได้ได้สวยมากลงตัวมากครับ ก็ว่า จะ ทำอย่างนี้นะครับสีอาจจะอย่างนี้หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวทหารอะไรค่อยว่ากันนะครับเป็นสีเขียวแบบด้านๆอะไรนะครับค่อยว่ากัน แต่ว่า รูปร่างพยายามจะคงสภาพอย่างนี้ไว้ให้มากที่สุดครับ เพราะดูแล้วเออลงตัวดีครับ แล้วครับเพื่อนๆโปรดติดตามกันนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันเป็นระยะระยะครับช่วงนี้ก็ ขอหาของที่จะมาลงกับคันนี้ให้ได้อย่างนี้ก่อนนะครับ โช้คหลังหาเจอแล้วสวิงอาร์มหาเจอแล้วนะครับล้อเจอแล้วยางเยิงอะไรเจอหมดแล้วครับ ไฟหน้าเจอแล้ว แฮนด์เจอแล้วนะครับเหลือแต่โช้คหน้าครับว่าจะเอารุ่นไหนมาใส่นะครับ เพราะว่าต้องมีการดัดแปลงเล็กน้อยครับ สังเกตในรูปก็มีการต่อต่อขึ้นมานะครับที่ที่ในส่วนของแกนกลางนะครับต่อขึ้นมา ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งครับ โชคดีครับขอบคุณครับ